สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม วันนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม หกสิบแปด ครับพี่น้องเนาะ วันนี้ก็เป็นวันหวยออกครับผมครับ เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์โชคดีเด้อครับผมครับมีโชคมีลาภไปนำกันครับคลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขของ แม่บ้านเข้าเด้อครับผมวันหวยออกครับคลิปก้อนหน้านี้ครับพี่น้องเนาะลงไปแล้วพ่อภูทอกวันหวยออกพี่น้องซี่ก็ อ่าอย่าลืมเข้าไปเบิ้งเด้อครับผมพอได้ตัวใดมาครับผมลงไปแล้วเด้อครับผมครับถ้าบ่เห็นคลิปก็ นี่แหละครับผมกดเข้าไปเก่ามาเชียร์ที่ช่อง YouTube นี่แหละครับพี่น้องเนาะครับ เอาคลิปนี้ไปถามข่าวข้าวแม่น้ำครับผมเพิ่นเข้าโรงพยาบาลครับผมตั้งแต่วันที่เจ็ดที่แปดครับ เพิ่นไปผ่าตัดแล้วก็ หลังจากนั้นมาเพิ่นก็มาพักฟื้นครับพี่น้องเนาะมื้อนี้วันหวยออกครับผมเดี๋ยวไปสอบถามแนวทางตัวเลขกับแม่ครับ แม่ฝันดีจังใดครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผมสิบหกตุลาคมหกสิบแปดก็ต้องขอขอบพระคุณแม่ครับผมไปรับชมรับฟังน้ำกันเลยครับ แม่ครับ ก็มาเชียร์สวัสดีแม่บันเข้าครับผม
จ้า
ครับแม่
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงแม่ผลการผ่าตัด ครับ
โอ้จ้าผลการผ่าตัดกะ นอนโรงพยาบาลสามมื้อ
ครับแม่
แล้วก็ที่ เพิ่นกะให้ออกไอออกมาออกมาบ้านแล้วล่ะค่ะเราก็มาพักอยู่บ้านน้องก่อน
อืม กับบ่มีหยังบ่แม่เพิ่นเอา เพิ่นเช็คข้างในแล้วก็ปกติแล้วบ่แม่หรือจังไดครับ
ว่า กับเป็นนิ่วล่ะค่ะเป็นนิ่วขวา แล้ววันที่สิบแปดเขาก็ไปตัดไหมเพิ่นบอกเขาไป
อืม
ที่สิบแปด
เป็นนิ่วใน
แล้ววัน
ถุงน้ำดีเอาออกแล้ว
จ้า
ครับ
เราบัดที่นี่กะกลับมาบ้านมาบ้านแล้วกะ ก็ฟันอยู่ดอกจะมาบ้านได้ มาบ้านได้ สองมื้อเองมาฟัน
ครับแม่
มาฟันว่า ได้ไปไอ ได้ไปเรียนบ้านเพื่อนปีคือคือใครเขาเขาทำนายว่าบ้านเพื่อนเป็นงานอย่างเสียใจเราก็
ครับ
บ้านเพื่อนเป็นงานแล้วเพื่อนให้ข้าวนมข้าวต้มเต็มมาสั่นในความฝันน่ะ
ครับแม่
เรา ไปถามบ้านเลขที่เพื่อนนั่น เห็นบ้านเลขที่แปดสิบห้า
อืม
แปด ทับสอง
ครับผม
เออบ้านเลขที่เพื่อนเนี่ยอันนั้นอันนั้นกับฟันแล้วล่ะเราก็กับบ่ฟันอีก กับ กับที่ฝันเที่ยนึงที่ว่าตอนทำบุญเสร็จใหม่ๆมาฝันว่า เลขล่างมันจะออกสองแปดเด้อนั่นล่ะน้องน้องสาวได้เว้าให้ฟังแล้วแม่นบ่
ว่าให้ฟังแล้วแม่ แม่
จ้าแล้วบัดที่นี่ บัดที่นี่อยู่มาอีกเนี่ยบ่บ่กี่มื้อเนี่ยฝันว่า
ครับ
เป็นแม่เนี่ยขี่รถมอไซค์คันเก่า
ครับ
ของของแม่แต่ว่า มันหลายปีแต่มันห่างแต่ว่าตอนนี้ขายไปแล้ว บัดที่นี่ แม่ฝันว่าได้ขี่รถมอไซค์คันเก่าคันนั่นแหละของแม่แล้วแม่ขี่ไป
ครับแม่
แม่ขี่ เพิ่นผันเอิ้นว่าซั่นในความฝันน่ะแล้วเราก็เลยจอดจอดเว้ากับเพิ่น บัดที่นี่มีของคนห้อง มาเลยโพสต์ว่า ไฟไหม้ไฟไหม้รถไฟไหม้รถว่าซั่น
ครับ
แล้วหมอ
ไฟไหม้รถ
เราแม่แม่ก็หันไปเบิ่งมันเป็นรถมอไซค์แม่ แม่ทั้งไห้ห้องแม่ทั้งไห้ถึงห้องเราคนนั้นแล่นออกมาเบิ่งมาเบิ่งน่ะมาเบิ่งเต็ม
ครับ
เบิ่งนี่เกิดกะว่าคนนี่หลายๆเป็น เป็นหกเป็น ร้อยคนพุ่นล่ะที่ในความฝันน่ะ
มาหุ่มเบิ่งรถมอไซค์ใหม่
รถไฟไหม้น่ะแล้วก็ที่ตำรวจก็มา ไอ้ไอ้ไอ้รถดับเพลิงก็มามาฉีดน้ำมันมันมันหังไหม้หลายแล้วแล้วแม่นั่นมีแต่นั่งมีแต่นั่งไห้อย่างเดียวคือคือคือว่า ไห้อย่างเดียวนั่งสะอึกสะอื้นไห้อย่างเดียวแล้วก็ที่
แม่น
อัน อันมีผู้ชายคนหนึ่งน่ะประกาศว่า เอาเด้อครับว่าซั่นรถเขาไฟไหม้ไปแล้ว บัดที่นี่เฮากะ เห็นยังไงว่าซั่นเฮาก็มาเอาโซ่กับลาภกับรถนั่นว่าว่าซั่น
ครับ
แล้ว พอวางซั่นแล้ว ผู้ชายคนนั้นสั่นว่า ซื้อเอาเด้อครับหาสองหนึ่งว่าซั่น บัดที่นี่
อืม
แม่ก็นั่งฟังอยู่เอ้า เขาคือประกาศหาสองหนึ่ง ทะเบียนรถแม่ก็คือว่าแม่นหาสองหนึ่ง ทะเบียนแม่มันคือว่าแม่นมันคือประกาศไปยังสั่นว่าแล้วบัดที่นี่ มีผู้เฒ่าสองคนในความฝันน่ะ
ครับแม่
เฝ้าแล่นเอาทะเบียนรถนั้นมาให้แม่ไว้ว่าเอาเสียงไว้เอาเสียงไว้ว่าซั่น มันประกาศว่าซั่นก็ตามมันสอบมันเบิ่งยังได้มันเบิ่งเป็นหาสองหนึ่งว่าซั่น
อืม
ซั่นซั่น รถน่ะมันบ่แม่นจักน้อยว่าซั่นแล้ว แม่ก็คิดคือผู้เฒ่าเนี่ยในความฝันน่ะเอ้าคือประกาศว่าซั่นรถก็คือบ่ได้ทะเบียนหาสองหนึ่งว่าซั่นแล้วผู้เฒ่านั้นว่าเอาเอาหยังเอาเก็บไว้เก็บไว้ทะเบียนรถมันกระเด็นออกมาว่าซั่น
ครับ ครับ
อันนี้ใหม่ไปแล้วก็ใหม่ แต่ว่ารถน่ะ นี่นั้นก็สิโชคสิลาภดอกว่าซั่นบัดนี้ ก็ก็ให้แล้วก็ก็ยายสองคนก็เอาทะเบียนรถมาให้ก็กอดทะเบียนรถนั่นแหละแล้วก็ให้ซื้อซื้อ
ครับแม่
แล้วก็ ลูกในความฝันนั้นลูกสาวกับลูกเขยมันผ่านทำผ่านมาหาแล้วลูกสาวนั่นว่า แม่ อันมันใหม่เราก็จำเป็นลาแม่ว่าเป็นยังก็แล้วไปลาว่าซั่นแบบนี้ป่ะ เราทะเบียนรถน่ะมันเป็น ศูนย์เจ็ดสองแปด มันว่า
โอ้
มันคือว่าเป็นสองแปดตัวนี้เพื่อนมาบอกว่า เลขล่างน่ะมันจะออกแล้วเด้อสองแปดแล้วกันที่แม่ฝัน
ครับ แม่น
เอ้า ก็มาตั้งคิดกันอยู่ว่าเอ้า มันคือฝันคิดได้ว่ารถคันแรกของแม่ที่แม่ซื้อน่ะมันก็โดนหลายปีแล้วดิ
ครับ
แล้วยังไงแม่ฝันเกี่ยว ตอนนี้ แม่ฝันมันตั้งแต่แม่อายุสิบเจ็ดสิบแปดปีก่อนตอนตอนที่รถคันแรกของแม่ ก็ไปฝันเกี่ยวยังไงแต่ว่าแม่จำทะเบียนรถได้แม่นยำเลยคือศูนย์เจ็ดสองแปด
อืม ศูนย์เจ็ดสองแปด
แล้วแม่ก็ จ้ะแล้วก็คือเนี่ยฝันได้สองคืนที่ว่าเนี่ย ฝันได้ประมาณสองคืนสองสามคืนนี่แหละ แล้วแบบลุกขึ้นมาว่าให้น้องฟังว่าป๊าดฝันอีหยัง บ่เคยให้อีหยังขนาดนั้น ให้จนสะอึกสะอื้น แล้ววันนี้เมื่อคืนนี้เนาะก็ ก็ไหว้พระนั่นแหละไหว้พระแล้วก็บอกว่า โอ้ยไปผ่าตัดค่ะ ถึงเฮ็ดบุญถึงเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปวัดก็บ่ได้ว่าดอก
ครับแม่
อันลูก ลูกหลานก็เบิดเงินเบิดคำ อันนี้ก็ลูกก็สิเฮ็ดงานได้ ให้ลูกขอโชคขอลาภพอได้มาอยู่ซื้ออยู่ซื้อกินนี่เด้อ อันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกเคารพบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กะหลวงปู่แล้วก็ เอารูปเราน่ะที่ถ่ายไว้ในโทรศัพท์น่ะเอามา เอาเอาเอาโทรศัพท์น่ะมายกมือไหว้
ครับแม่
แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวลูกมีโชคลาภโชคหมานเด้อลูกหลานนึกถึงหลวงปู่ตลอดลูกหลานไปนอนในโรงพยาบาลลูกหลานก็นึกถึงคุณพระคุณเจ้าคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ลูกขอโชคขอลาภเขามาซอยเรียนลูก ขอให้ลูกได้ซื้ออยู่ซื้อกินนี่เด้อทำทางเรียนงานได้แล้วเมื่อคืนนี้แม่บอกกันว่า มีแมวมาหมุนหัวแม่เนี่ยก็แม่ว่าเอ้า มันเอียงมาหมุนหัวโคงเนี่ย
ครับ
เราก็เลยเอานี่เนี่ยมาใส่นะ แล้วมันเป็นนอนตกลงมาเป็นโตแบบ นอนแบบ โตแบบทรงทรงใหญ่หรือแบบตกลงมาออกจากแบบ เอานอนนี่อย่าง คือตกลงมาจากหัวเจ้าของอย่างแม่ก็ว่าจังซี่ล่ะ
ครับแม่
ไปสิเป็นไปกับฟันยังสั้นล่ะ กับฟันยังซี่ล่ะกับกับบ่ฟันอันใดอีกกับฟันแค่นี้ล่ะ
อ๋อ ฝันว่าหนอนตกใส่หัว อยู่หัว เอาแม่เรา
หัว
แม่อายุห้าสิบสองเนาะ ห้าสิบสาม
จ้า
ห้าสิบ
แม่ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
แต่ถ้าถามว่าใจแม่ แม่ไปฝัก ไฟอยู่กับเลขสองแปดหลายที่สุดเพราะว่าแม่บ่เคยฝันอหย่างที่แบบ ให้ขนาดนี้
อืม
ทะเบียนรถแบบ
ครับ
ที่ เรากับแม่ก็อยากให้ เอฟ ซี ที่ร่วมทำบุญกับแม่ แม่ขอบคุณหลายๆแล้วค่ะ
ครับ
ขอให้เพิ่นโชคลาภโชคหมาน
ครับผม
ถ้าว่า เอ่อหวยที่แม่บอกไปนี่ ไอ้เพิ่นสุโตหรือเพิ่นสงสารไอ้ตรงคนบุญฮอด เอ่อ เอฟ ซี ทุกๆคนคือคงได้
ครับผม
แม่ก็ฝันขึ้นที่ละจ้ะแล้วก็บ่ได้ฝันอะไรอีกแต่ว่า
เอา
ก็มาฝันเห็นนอนไปอ่านเบิ่งมันก็มันก็ดีนะ
ครับ
ก็ดี ว่าก็ก็บ่รู้สิเป็นยังไงเนาะก็ฝันแค่นั้นล่ะ
อืม ก็คือ สรุปตัวเลขแม่มักสองแปดครับเนาะแม่เนาะ
จ้าแต่ว่าศูนย์ที่เป็นตัวข้างหน้าก็ก็ก็ดี
สองแปด ศูนย์เจ็ดสองแปดครับผม ทะเบียนรถแม่ไฟใหม่ครับ
มันเป็นศูนย์
แต่ว่าผู้ห้องบอกในความฝันเพิ่นว่าห้าสองหนึ่งครับผม
จ้า จ้า
ห้าสองหนึ่งก็ ถ้าตัดจะไปสอดคล้องกับอายุแม่อยู่เด้อครับผมเพิ่นฝันล่าสุดนี้มีหนอนมาจ่อหัวเพิ่นครับ
จ้า
ห้าสองหนึ่ง แปดห้าสองนี่อีกตัวหนึ่งนะแม่เนาะ เลข
จ้า
เลขวนๆอยู่นี่แหละครับผมสองแปดสองห้า สองหนึ่งครับ ทะเบียนรถแม่ก็คือศูนย์เจ็ดสองแปดนี่เด้อครับผม
จ้าจ้า
นี่แหละครับผม ก็มาเชื่อกับสิรบกวนแม่ซ้ำนี่เด้อแม่ให้หาย ช่วงหายเศร้าไว้ๆเด้อแม่
จ้าจ้า
ครับผม
จ้า
ครับแล้วก็มีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะ ครับผม
ขอบคุณ
ครับแม่
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ แม่เพิ่น ฝันครับพี่น้องเนาะเป็นเลขฝันนะครับผมเป็นเลขฝันทั้งนั้น อ่าคลิปก้อนหน้านี้ที่ว่าเก่ามาเชื่อโทรไปหานี่เป็นน้องสาวเพิ่นรับเพราะว่าเพิ่นเขาผ่าตัดอยู่ ครับเพิ่นฝันเลขล่างก็คือสองแปดครับผมเดี๋ยวจะขึ้นให้อีกรอบนึงครับพี่น้องเนาะ ล่าสุดนี่ก็เลขก็ยังอยู่วนๆอยู่เด้อครับผมก็คือ เพิ่นฝันว่าไปเฮียนงานคนนี่แหละครับผมไปงานจะมีงานหยังครับผมทะเบียนบ้านเพิ่นคือ แปดห้าทับสองครับผมครับ แล้วก็ มาฝัน เหตุการณ์ที่เพิ่นสะเทือนใจก็คือรถเพิ่นไฟไหม้ครับพี่น้องเนาะเพิ่นขี่รถไปมอไซค์ครับ แต่ว่าในความฝันน่ะผู้ชายมาประกาศ ว่าทะเบียนรถแม่นี่เป็นห้าสองหนึ่งทั้งๆที่ทะเบียนรถแม่คือศูนย์เจ็ดสองแปดนะครับผมทำให้ตัวเลขนี่สิเป็นขึ้นมาอีกตัวนึงแต่ว่าทะเบียนรถของเพิ่นนี่เพิ่นจำได้ดีครับพี่น้องเนาะมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็คือ ศูนย์เจ็ดสองแปด ซึ่งก็ไปสอดคล้องกับ เลขสองแปดที่เพิ่นฝันก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็ตัวหนึ่งที่เขามาเชื่อถามก็คือ อายุของแม่ครับผมเพิ่นฝันเมื่อคืนนี้ ฝันว่าหนอนมาจ่อหัวเพิ่นครับ มาอยู่เทิงผมเพิ่นนะครับพี่น้องเนาะบ่ได้จอ ก็เลยถามอายุเพิ่นห้าสิบสองครับพี่น้องเนาะก็ไปสอดคล้องกับเลขที่ผู้ชายตะโกนบอกอยู่ห้าสองหนึ่งครับเอา มักชุดใดครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่ง มักแปดหาหรือว่าหาสองหรือว่าสองแปด หรือว่าศูนย์เจ็ดครับผมทะเบียนรถเพิ่นครับท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกัน ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ